สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ทัพม้ายูนิคอร์นนะครับ กับคุณเล็กศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า เขาเดินด้านข้างเว้ย เขาจะเล่นเป็นม้าอุปการเหรอครับ โอ้ เพิ่งเคยเห็นหมากที่แบบว่าเขาขึ้นมาด้านข้างนะครับ โอเค ต้องตั้งใจแล้ว อ้าว ขับมาเหมือนเดิม โอเค ไปครับ ไปครับ ไงดีครับ ไงดีครับ ไปครับ เราเล่นแบบหมากแบบไร้รูปร่างกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะโถมไปฝั่งหน้าขุนเขานะครับ เอากำลังแบบโถมแบบสุดๆไปเลย โถมแบบหนักๆไปเลยครับ มงม้ากระจงกระจายขึ้น อะไรเงี้ยครับ ไปขึ้นครับคุณ นะ ดันขึ้นไปเลยครับ ทิ่มขึ้นไปเลย พวกเราเยอะนะครับ ทิ่มขึ้นไป ไปครับ ไปครับ เอ่อ ไงดี ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไปครับผม อืม ทิ่มไปเลยดีกว่า ทิ่มไปเลยดีไหม ทิ่มไปเลยดีกว่า ทิ่มโคนไปเลยนะครับ เอ่อ ไม่ได้ว่ะ ไม่ดี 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 ไปครับผม จริงๆเรายอมสละม้าก็ได้นะครับ จริงๆอ่ะ อย่างเงี้ยเรา เราทิ่มไปเลย โอ้ กินดีไหมอ่ะ อ่ะ กินก็ได้ว่ะ มากิน กิน กิน กินให้หมดไปเลย มาครับ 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 เดี๋ยวโคนเราจะถล่มแล้วนะครับ โคนเราสองตัว โคนบู๊แหลกล้างผลาญ กินดีครับ อะไร มากง มากง มากดม้า อะไรเนี่ย มากดทำไม อย่ามากดเรา เอ่อ เขาจะมากดม้าเรานะครับ แต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนครับ เพราะเรารู้มุกเขาครับ เดี๋ยวเขาจะต้องแบบว่าทำท่าทีว่าจะกิน เอ่อ ไอตัวนั้น แล้วก็ไอ้นั่นตัวนี้ต่อไปเลยครับผม ตัดปัญหา เพราะว่าเบี้ยเราเนี่ยสูงกว่าครับ เบี้ยเราได้เปรียบเราต่อเรือไปเลยก็ได้ ไอ้ยา กินตัวนูนครับ ต่อไปเลย เขาไม่น่าจะ อ้าว ต่อเว้ย อ่ะ ต่อก็ต่อมา มา มาครับ อันนี้เราได้เปรียบนะครับ เพราะว่า เอ่อ เราต้องเด็ด เอ่อ เราจะต้องหักขาม้าเขา รีบเลย เร็ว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  คุณบู๊ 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 คุณบู๊ครับ คุณบู๊ อ่า ไง จะลงมาเหรอ ม้วน ม้วน ม้วนเร็ว ม้วน โคนม้วน รีบม้วนครับ รีบม้วน เอ่อ เขาน่าจะไปกิน ไปกินตัวนั้นเรานะครับ ก็คือไปกินเบี้ยเรา ใช่ น่าจะทำได้แค่นั้นแหละ เออ ใช่ นี่ เราเดินอย่างนี้เลยดีกว่า ใช่ แบบบีบบังคับเขาครับว่ามาเขาจะต้องอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ โอเค เอ่อ ไปครับ อย่างนี้ดีกว่า ม้าเรายืนตรงนี้ตำแหน่งสวยแล้วนะครับ เพราะว่ามันป้องกันเบี้ยได้เยอะดี โอเค เอ่อ แต่ว่าเราไอ้นี่ขึ้นไม่ได้อะสิประเด็น ประเด็นคือโคนเราขึ้นไม่ได้นะครับ ไงดี อะ โคนเรามาตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามทิ่มสลายโตฝั่งนู้นนะครับ อืม ไปครับ กินฝั่งนู้นไป เอ่อ ถอยมาครับ ม้วนครับ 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 อ่า เขาทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะสกัดม้าเขาแล้ว ก็คือบล็อกแม่งไม่ให้ม้าเขาหายใจได้แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้คือม้าเขาต้องดิ้นรนแล้ว เป็นการล้อมดักม้าเขานะครับ อ่า ม้าเขาก็ต้องถอยไปประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ ใช่ ซึ่งถอยไปประมาณนั้นก็โอเคแล้วครับ เราก็ เราจะมาอ้อม อ้อม อ้อมตบโคนนะครับ แล้วไงล่ะครับ ก็ลุกไปได้ สองสาม ทีป่ะ มาครับ ม้าเขาถอยไม่ได้นะครับ เพราะว่าถอยปุ๊บโดนโคนทิ่มกระจาย แต่คิดว่าเขาต้องรีบถอยเร็วๆ อ้าว ถ้างั้นก็คือ เอาโคนดันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทิ่มโคนลุกกินม้า แต่ว่าคิดว่าเขาคงรู้ก่อน <laughs> เขากินเลยเว้ย เอาละ เอาละ น้องโคนจ๋า น้องโคนรู้ชะตากรรมใช่ไหมจ๊ะ น้องโคน น้องโคนจะต้องยอมโดนกินแล้วจ้ะ น้องโคนจ๋า เอาครับ ต้องทิ้งโคนเบี้ยตาย คุณเล็ก คุณเล็กน่าจะเสียเปรียบแล้วมั้งหรือเปล่า <laughs> กินลุกครับ ถอยครับ กินเบี้ยครับ ถอยมาตรงๆครับ ขึ้นไปเลยครับ ไม่ให้โคนลงมา เดี๋ยวเราจะทิ่มกินโคนแล้วครับ ถ้าเขาโคนโคนเขาไม่หนีเนี่ย เราจะเบี้ยทิ่มกินโคนเขาเลย อย่างเช่นนี้เป็นต้น กินลูกครับ ไปครับ โคนเรามี บล็อกไว้ก่อนครับ ไม่ให้แบบคุณเขาหนีไปไหน ขึ้นไปครับ บีบครับ บีบครับ เป็นการบีบหงายเข้าไป เป็นการบีบนะครับ เป็นการบีบคุณเขา บีบครับ ดันลุกขึ้นไปเลยครับ ลุกเข้าไปครับ การบีบครับ บีบครับ เป็นการบีบ อื้อหือ บีบได้โหดร้าย บีบนะครับ บีบ ลุกเข้าไปครับ ไปครับ ลุกเข้าไปครับ น่าจะไม่รอเราหรือเปล่าเนี่ย หายหมดแล้วเนี่ย พรรคพวก พวกเรามีเป็นกระตุกกระตุกกระตักนะครับ เอ่อ กินลุกไปเลยครับ ม้วนครับ ดันขึ้นไปครับ อืม มาตานี้ครับ เขายังไม่จนนะครับ เขายัง เอ่อ เขายัง เขายังเดินได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาม้าขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราดันโคนขึ้นไปงี้ อ่า เรียบร้อย <laughs> อีกรอบ คุณเล็ก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไป เขาไม่เล่นเป็นมาอุปการแล้วนะ <laughs> เอ่อ ไงดี อ่ะ มาตอนนี้ ไอ้ยา มาครับ มาครับ ทิมเลยครับ ทิมเลยครับ เอ่อ ลุกแม่งเลยดีไหม บังคับให้เขากิน ลุกแม่งเลย เป็นการบังคับนะครับ คุณต้องกินม้าผม เฮ้ย ไม่กินจริงอ่ะ ฟาดเรือนะ เฮ้ย เขาใจเด็ดว่ะ ไม่กิน อ่า เรือเขาหายไปลำหนึ่งแล้วครับ โดนม้าขโมย เอาไงครับ อ้าว ออกเลย ออกเลยครับ โอเค อ่ะ เพื่อนๆครับ เขาออกแล้ว น่าจะยอมแพ้แล้ว รู้สึกน่าจะผิดพลาด โอเค